เหมือนไอ้ไอ้ตัวอะไร
สวัสดีจ้า นี่รถจะมาเอ่อ ให้ดูของที่รถได้นะคะ ที่หลายๆท่านส่งมาให้รถนะนะ ของกินด้วย ของใช้ด้วยอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของกิน ก็อันเนี้ยค่ะ เป็น บ้านใกล้เรือนเคียงกันเองค่ะ มาจากสักเหล็กใกล้ๆกับรถเองนะ ขับรถไปก็ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เป็นมะม่วงกวน อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ ไม่ได้เป็นไม่ได้แบบว่ารู้จักอะไรกันนะ แต่ว่าเขาดูรถทาง YouTube อะเนาะ แล้วก็ติดต่อเรามาทาง Facebook บอกว่าอุ้ยบ้านเดียวกันเลยนะ เราอยู่ใกล้กัน แต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่ดูไบค่ะ <laughs> ก็นะ ได้คุยกันแป๊บๆอะค่ะ แล้วเขาบอกว่าอุ้ยบ้านบ้านใกล้กันอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันจะส่งมะม่วงกวนมาให้เธอนะ เพราะว่าที่บ้านฉันทำมะม่วงกวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยค่ะ สี่กิโลนะที่ส่งมาให้ โหเยอะมากเลย ก็ดูสิคะแบบมันมันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน่ากินมากเลยยังไม่ได้แกะชิมเลยนะคะเนี่ยค่ะ มะม่วงกวนนะ <laughs> เห็นไหมคะทำจากอ่าเป็นมะม่วงกวนของคุณสุมาลีนะคะ บ้านวังทับไซนะคะอำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร นี่ ทั้งหมดนี่เลย ทำเป็นแบบแพ็คเกจแบบ น่ากินด้วยนะคะเนี่ย เราขอชิมหน่อยดูแล้วกันนะว่ามันจะ อร่อยไหมยังไง อืม ทำเป็นแผ่นสวยๆเลยนะคะเนี่ย อืม มะม่วงกวนสุมาลีนะคะ จากจังหวัดพิจิตร อืม อร่อยค่ะอร่อย
ทำแบบนี้
หวานอ่ะ
เนาะ บ้านแค่เดียวนี่เอง
หวานเยอะ อืม พูดถึงนะน้องกลัว รสชอบกินมากถ้าไปอยู่นู่นแล้วมันแบบ มันจะหมดเร็วมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปด้วยนะคะ ไปกินที่สเปนต้องขอบคุณมากเลยนะ ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อะไรกันเลยนะคะแต่ว่า เห็นว่าเขาถามบอกว่าก็อยู่วัดจะยมเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งมะม่วงกวนแม่เธอแล้วกันบ้านเราทำอะไรเงี้ยโอ้ยโอเคเลย นี่ <laughs> ต้องขอบคุณมากเลยนะ อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากๆเลย อันนี้เรากินจริงเรากินเกลี้ยงเลยนะ อืม หอมหวานค่ะหอมหวาน อืม อร่อย จะเป็นคลิปกิน มะม่วงกวนให้ดูเลยประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอากลับไปเป็นไปนั่งกินที่ที่นู่น <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะ สำหรับความมีน้ำใจทุกๆอย่างนะคะที่ให้มาแบบนี้นะคะ ถึงจะไม่รู้จักกันหรือว่าไม่อะไรกันเนี่ยแต่ก็ยังแบบว่ามีน้ำใจ ส่งมาให้กินนะขอบคุณมาก ก็ มาดูอีกอันนึงค่ะนี่ก็เป็นของคุณแอลค่ะคุณแอลนี่ก็ติดตามรถมาตลอดเหมือนกันนะติดตามมาเรื่อยๆมาคุยกันอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่า ไม่ไม่ค่อยได้ทักกันไปนะแต่ว่าคุณแอลก็ส่งมาให้เพราะว่าของคุณแอลเนี่ย จะเป็นทำน้ำพริกกินเองอะค่ะนี่ค่ะ เป็นน้ำพริกมะขามนะคะ แล้วเราเป็นคนชอบกินน้ำพริกไงมันมันก็เลยแบบว่าเนาะติดใจ แกะเลย คิดว่าเอากรรไกรวางไว้ไหนเดี๋ยวใช้กรรไกรดีกว่า น้ำพริกมะขามมันก็กินอร่อยชอบมาก อะไรพ่อ
ข้าวเลย
กินแล้ว
ก็ไป วันพระ
นี่ น้ำพริกมะขาม น่ากินน่ากินนะคะ อืม แล้วก็มีอันนี้มาให้ด้วยเป็นน้ำพริกเหมือนกันนะคะนี่กระปุกเลย คุณแอลบอกว่า <laughs> วันนี้รถไปกดถูกใจใน Facebook นะคะอะไรอย่างนี้ <laughs> พวกเราเป็นคนชอบกินน้ำพริกใช่ไหมแล้วน้ำพริกมะขามเนี่ยก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ <laughs> คุณแอลก็เลยบอกว่า เดี๋ยวส่งมาให้ชิมเดี๋ยวส่งมาให้ชิมนะเราทำเองอะไรประมาณนั้น <laughs> เราก็เลยบอกเอ้าตายแล้ว ก็เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วนะแล้วก็ไปกดถูกใจดูอะไรอย่างนี้เฉยธรรมดาปกติส่งมาให้รถกินเฉยเลย <laughs> ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแอลคุณแอลนะละโวนะคะ นี่นะคะ ก็ ลองเข้าไปดูกันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากชิมนะคุณแอลอะค่ะ เขาจะใช้ Facebook แอลนะละโวนะคะนะนี่อร่อยอร่อยค่ะ เย็นนี้เราจัดการ แต่น้ำพริกชอบมากเลย นี่ด้วยนะคะนี่ขอบคุณคุณแอลนะคะ ได้รับหมดแล้วนะของเนี่ยค่ะ ส่งแบบเคอรี่มาให้ด้วยนะคะเร็วมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นของน้องกุ้งนะคะ น้องกุ้งสีนะคะสิริพานะคะ ตาบุญจากจังหวัดนครราชสีมานะ น้องกุ้งก็เป็นแฟนคลับรถเหมือนกันค่ะ คุยกับน้องไม่ได้ค่อยได้คุยกับน้องแต่ว่าน้องเนี่ยจะคุยกับทางคุณรัฐเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ ทักทักกันมาบ่อย คุยกันบ่อย น้องก็ฝากของมาให้ เยอะเลย อันเนี้ยน้องซื้อกระเป๋ามาให้ค่ะ กระเป๋าน่ารักกระเป๋าสวยแบบเนาะ <laughs> อืม แล้วแถมข้างในนะ มีไอ้นี่มาให้อีกแล้ว มีตุ้มหูมาให้ด้วยค่ะ เป็นตุ้มหูที่แบบว่า โหแล้วสองคู่ด้วยนะอ่ะโห ตายแล้วเราไม่ได้เปิดดูเลยนะเนี่ย อือหือทำไมต้องส่งให้กันขนาดนี้ตายแล้ว นี่ค่ะ ที่เอ่อคุณรัฐแจกนะคะ คล้ายๆกับคุณรัฐแจกกันนะเนี่ยอันเดียวกันเลยนี่ค่ะ น้องเขาส่งมาให้สองคู่เลยนะ อยู่ในกระเป๋า โอ้โห ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบว่ายังนึกถึงกันนะคะ นี่ กระเป๋าเดี๋ยวเราไปใช้ที่นู่นนะกระเป๋าสวย อืม กระเป๋าถือว่าโอเคมากเลยนะคะเนี่ย กุ้งสีนะคะ กุ้งสีน่ารักน้องเขาน่ารักน้องเป็นคนหน้าตาสวยนะคะ อวบๆหน่อยๆ <laughs> แต่หน้าตาสวยมากเลย พูดกระเพาะด้วยนะคะ ก็โอเคขอบใจน้องมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องว่าน้องให้อะไรมาด้วย นี่ เป็นหมี่ นี่ค่ะมี ผัดหมี่โคราชนะคะ นี่เป็นน้ำซอสสำเร็จเลยอันเนี้ย มิสเตอร์ชอบกินค่ะพวกแบบเนี้ยให้บอกนะมิสเตอร์นี่ชอบมากๆแบบนี้แล้วยิ่งสำเร็จทำง่ายๆอย่างนี้นะโอ้โหโดนมิสเตอร์นี่ชอบคือชอบกินแบบเหมือนผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิสเตอร์ก็ชอบกินนะก็เคยพามิสเตอร์ไปเที่ยวโคราชนะแวะเคยแวะกินไอ้อย่างนี้อยู่นะอร่อยของเขาอร่อยจริงนะคะ สูตรของเขาอะนะ ผัดหมี่ต้นตำรับนะคะอันนี้เจ้าสัว แล้วก็ อันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ พร้อมน้ำปรุงสำเร็จ อันนี้เป็นแบบมะเขือเทศแล้วก็เป็นฟักทอง เป็นใบเตยอยู่ในถุงเดียวกันนะคะรสยังไม่เคยซื้อกินนะอันนี้ ตอนนั้นไปก็ไปไปกินแบบไปเป็นแบบนี้มากกว่าที่ที่เขาสั่งกินที่ร้านอาหารนะเนี่ยค่ะตอนนั้น นี้เลย น้องก็ให้มาด้วยให้มาเยอะเลยนะคะ มีตะคุค่ะพร้อมปรุงอืม มีตาลมีตะคุ อร่อยต้องลองสูตรโบราณด้วยนะคะ พร้อมปรุงก็จะมีน้ำอยู่ด้านในเนี่ยค่ะ มันจะมีด้านในหมดเลย เยอะแยะหมดเลยของ <laughs> คาดว่าต้องขนกลับไปสเปนนะคะ <laughs> ไปไว้ทำกินที่นู่นเนาะ ขอบคุณมากเลย น้องกุ้งน่ารักค่ะ น้องกุ้งใจดีมาก ขอบคุณมากๆเลยนะ น้องกุ้งนะ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่แบบว่ามีน้ำใจกับรถนะ ทั้งที่แบบว่าเราไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย <laughs> มา มา มาคุยมาอะไรกับรถตลอดนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่แบบว่า คนรักคนชอบนะคะ สิ่งของที่ให้มาเนี่ยแล้วก็แบบรับมาด้วยความเต็มใจ แล้วก็ซึ้งใจมากๆ ดีใจที่ทุกคนให้นะคะ แล้วก็ไม่เคยลืมกันเลยนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ